สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ป้าจ๋าแอบแอบ นี่แจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดก ใส่มะนาวซีกเดียวพอเพราะเพราะเราอีสานแท้ ป้าจ๋าสิจุกุ้งเด้งเด้งสดสดกรอบกรุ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 บ นี่ อุ้ยแบบเด้งมาก เด้งอีหลีเด้งอีหลี เพราะว่า ป้าจ๋ามีสูตรแต่ว่า บ่ได้ให้เพื่อนๆ กรึบกรึบเลย เอาไว้นานก็บ่เป็นหยัง มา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  ใครต้องการสิช่วยกับป้าจ๋า สิบอกว่า มันจวดดีมาก แจ่วปลาร้า นัวนัว อืม อืม กรอบกรอบกรอบ พร้อมบะหมี่ พักมาเป็นสวนจะเอาแค่นี้ ไม่เป็นอย่างป้าจ๋ากิน ป้าจ๋ากินคนเดียวแอบกินคนเดียวค่ะ วันนี้เป็นวันแรกป้าจ๋าแอบกินผู้เดียว กุ้งที่เหลือจากเราทำสลัด บ่กินตำมะฮุ่งแล้ว บ่อยากกินอย่างแล้ว ป้าจ๋าสั่งปลาแซลมอนอยู่โลนึง เดี๋ยวป้าจ๋า สิกินให้เบิ่ง ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ ผักป้าจ๋าบ่มีอย่างเยอะแยะ ผักแพรว กะหล่ำ พริกหวาน สลัด ของแก้เผ็ด แบบอร่อยมากค่ะ มื้อละ มื้อหน้าป้าจ๋าสิ ป้าจ๋าสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดได้เบิดจ้ะ ถ้าเรานึกอยากกินอะไรเราก็เฮ็ดได้เบิดนะนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องป้องปายมาจวดจาดฟาดบึ้มกับป้าจ๋า จวดจวดจาดจาด ขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ส่ำนี้แหละ ส่ำนี้ละป้าจ๋าสิไปแอบกินคนเดียวบ่กินให้เบิ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณพี่น้องป้องปาย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆป้าจ๋ากินอะไร มือป้าจ๋า แค่ อืม สุดยอดมาก อืม กุ้งกรอบกุ้งเด้งมาก ใครอยากได้กุ้งกรอบกุ้งเด้ง ง่ายมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายนานแล้ว ห้านาทีแล้ว ขอบคุณค่ะ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว